อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งครับพี่น้องทุกท่าน เป็นกระชังตั๊กแตนครับ ที่ผมซื้อมามันเป็นผ้าดำทั้งก้นมัน ผมก็ได้ตัดออกครับ ผ้าดำผมตัดออกครับ เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วมันเฮ็ดให้ตั๊กแตนน้อยตายได้ ผมก็ได้เฮ็ดกากบาทใส่ทางในครับ เพื่อว่าหลังคาจะบ่หย่อน หลังคาผ้าสีฟ้าเฮานี่ครับ จะบ่หย่อน ครับ ช่วงกลางเพิ่นครับ ผูกเชือกใส่ครับทั้งเทิง แล้วก็ดึงขึ้นเลยครับ ครับ หลังคามันจะบ่หย่อนครับ พี่น้องทุกท่าน แล้วก็นำลูกตั๊กแตนมาไว้พร้อมที่จะเลี้ยงต่อไปอีกครับ อีกประมาณ 2 มื้อครับ ออกเป็นโต ได้สร้างกรงเขาเตรียมพร้อมไว้ เพื่อจะเลี้ยงเป็นรุ่นที่ 4 ต่อไปครับ เพื่อระบายอากาศครับ บ่ให้เขาติดทางลุ่มครับ รับแสง